ปีหน้าเจอกันว่าจะมีคอนเทนต์อะไรอีกไหม โอ้ my god ร้องไห้อยู่กัน
เบสคำสิงห์น้ำตาริน งานนี้ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามและรักเบส ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ปล่อยคลิปวิดีโอใหม่ โดยเป็นการ Happy New Year ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ส่งตรงจากประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งตอนนี้สาวเบสเองก็กำลังมีความสุขอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าได้เห็นโมเมนต์สุดประทับใจและการ celebrate ได้เป็นอย่างดี แต่ต้องยอมรับเลยค่ะว่าช็อตที่ทำเอาแฟนคลับทุกคนต่างฮือฮาอย่างมาก ก็เป็นช่วงที่สาวเบสกำลังพูดถึงแฟนคลับ และช่วงชีวิตที่ผ่านมา ซึ่งงานนี้น้ำตาของสาวเบสอาบแก้มเลยทีเดียวค่ะทำเอางานนี้แฟนคลับที่ได้เห็น ต่างเป็นห่วงและรักสาวเบสมากมาย ซึ่งสาวเบสเองก็ได้แชร์คลิปวิดีโอนี้ลง ไอ จี ส่วนตัว พร้อมกับได้ระบุข้อความไว้ว่า Happy New Year นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเบส ขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังทุกเรื่อง ปีนี้ยิ้มให้กันเยอะๆนะคะ หนูจะสร้างรอยยิ้มให้ทุกคนตลอดไป และขอให้เรื่องดีๆเข้ามาหาหนูและทุกคน พร้อมอิโมจิรูปหัวใจสีขาวและรูปไหว้ ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามีแฟนคลับมากมาย ต่างร่วมเป็นห่วงสาวเบส อาทิ อย่าร้องคนเก่งอะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ปีนี้ ปีหน้าขอให้มีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตหนู หนูเก่งที่สุด เบสคำสิงห์ Happy New Year สองพันยี่สิบสาม ใช้ชีวิตที่มีความสุขในทุกๆวันเลยนะ ต่อจากนี้ไปน้ำตาที่ไหลออกมาขอให้เป็นน้ำตาแห่งความสุขเท่านั้น สิ่งที่ไม่ดีทิ้งไว้ในปีเก่า พวกเราจะช่วยกัน โอบกอดน้องไว้เองกำลังใจจากพวกเรา เอฟ ซี อยู่ตรงนี้เสมอ รักเธอกอดกอดและอีกมากมายนั่นเองค่ะ สัมผัสได้จริงๆนะคะว่าสาวเบสพูดออกมาจากใจจริง และคงมีเหตุการณ์มากมายที่เข้ามาในชีวิตของสาวเบส ที่พยายามเข้มแข็งให้ทุกคนได้มีรอยยิ้มตามสาวเบสนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าแฟนคลับเองก็จะอยู่เคียงข้าง และจะรัก support สาวเบสแบบนี้ตลอดไป ขอขอบคุณเบสคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ